เลยจ้ะ
นายช่างครับนายช่าง
ไอ้จ้า เอาจ่าไม่ต้องถอดมาเลย มีอะไรครับ
ข่าวด่วนครับ
ครับ
กรุงพนมเปญแตกแล้วครับวันนี้
อ๋อ
ผู้กองให้ผมมาแจ้งนายช่างเพราะท่านห่วงทางนี้มากๆครับ
เอาแล้วผู้กองไปไหน
ท่านไปราชการด่วน ตอนนี้ประชุมอยู่ในกองทัพ สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดมากๆ พวกเขมรแดงยึดอำนาจได้หมดแล้ว ไม่นาน ไส้งอนก็คงจะล่มสลาย ฝ่ายซ้ายของลาว ก็คงจะชนะกองกำลังของรัฐบาลได้อีกหนึ่งสนาม
เป็นไปตามทฤษฎีโดมิโน
แต่บ้านเราก็เพิ่งรบกันใหญ่โต อ่านข่าวเหตุการณ์ที่ห้วยโก๋นแล้วใจหายมากๆเลยค่ะ
อืม
ใกล้บ้านเรานี่เอง สงกรานต์แท้ๆทำไมยังมีสงครามอีก
พวกมัน สองร้อยกว่าคนบุกมาแต่เช้าตรู่วันที่เก้าเมษายน ฐานทหารห้วยโก๋น ถูกโจมตีอย่างรุนแรง รอบทิศทาง ด้วยอาวุธหลากชนิด ทั้งอาก้า จรวด อาร์ พี จี ปลส และเครื่องยิงลูกระเบิด เกิดเพลิงไหม้ไปทั่วฐาน พวกเราสู้จนยิบตา ยิงตอบโต้ ทั้งตะลุมบอล ระยะประชิดตัว ข้ามวันข้ามคืน จนได้ปืนใหญ่ ยิงสนับสนุนกระสุนแตกกลางอากาศ กอบกับการส่งฮอมาระดมยิง จนศัตรูล่าถอยไป กว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ วันที่สิบสี่เมษายน พวกข้าศึก ตายไปห้าสิบสองนาย และบาดเจ็บอีกมากมาย พวกเรา ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้จำนวนหนึ่ง บาดเจ็บยี่สิบห้านาย เสียชีวิตสิบเจ็ดนาย พวกเขาเป็นวีรบุตรสิบเจ็ดทหารกล้า ธงชาติไทย แม้จะขาดวิ่ง แต่ยังปลิวไสว
แล้วบ้านเราจะมีอะไรร้ายแรงอีกไหมคะ
เป็นบุญของคนไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นกลาง และแก้ปัญหานำความเจริญไปดับทุกข์ เป็นพระราชกุศโลบาย ที่เหนือกว่ายุทธวิธี ทั้งปวงจริงๆครับ
นายช่างครับ ฐานพวกเราที่ห้วยโก๋นถูกถล่มแล้วครับ